บอกเพื่อนๆก่อนว่า อ่ะขอบคุณค่ะก่อน
ได้ค่ะ อ่ะพูดสิ
ขอบคุณค่ะได้ของ
ตอนนี้พี่ฝนก็ได้มาแล้ว
ค่ะ เอานี้พี่
เดี๋ยวพี่ฝนจะแกะ
พี่จะไปแกะเลยเหรอคะ
ไปแกะที่บ้านนะคะ
แกะ
อย่าเพิ่งแกะค่ะไปแกะที่บ้านไปแกะกับยายให้ยายลุ้นด้วย
แกะเลยเหรอ เออให้ยายลุ้นด้วย
เดี๋ยวแกะเอง
ไม่ไปแกะกับยายที่บ้าน
ไม่แกะแล้วนะ
ให้ไปหาที่นั่น
เอาแบบเรียวแบบเรียวมาอันนั้นให้มันนะ
คอยดูคอยดูบอกเพื่อนด้วยคอยดูด้วย
โอ้ได้อะไรนะลุ้นสิลุ้นสิเราต้องลุ้นการ์ดไหม
ไม่อยากดูอ่ะ
ไม่อยากดูอ่ะ
เขาไม่ต้องโดไม่ต้องการ์ดเอาหยิบมา
ไม่
นั่นนะปล่อยมันปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขา
หลับตานะ
ได้อะไรเอามาสามอ่ะลุ้นการ์ดเอาเขาจะหลับตาเขาจะหลับตาเอาไม่ดูการ์ดนะ ไม่ดูการ์ดนะไม่ดูการ์ด
อันนั้นหลบก่อนหลบโทเค็นไว้ก่อน
หลบหน่อย
ไม่ได้น่ะ
เอาไม่ดู
ฉันเห็นแล้วว่าตัวอะไร
อ่ะเราจะไม่ดูการ์ดเราไม่ดูการ์ดนะคะ ได้อะไรนะ
โอ้ย
ได้อะไรหนึ่งสองสามได้อะไร
แม่ขยับอ่ะ
มันคืออะไร
ให้น้าพิมพ์ดูสิให้น้าพิมพ์ดูด้วย
ไหน อ๋อเนี่ยนะ
เออหันหันให้น้าพิมพ์ดูด้วยหันให้น้าพิมพ์ดูด้วย
โอ้มีกระเป๋าด้วยโอ้โห
ดูหน่อย
มันเปิดกับโคอาล่าเหรอ
นะขอดูหน่อย หันมาให้ดูหน่อย
หันให้เพื่อนดูด้วยสิลูก
ไอหมีโคอาล่า
เนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
ลายใหม่
อ๋อ
อ๋อ
ไหนพี่บอกได้แต่คนละคอลเลคชันใหม่
มันเป็นกระเป๋าด้วยเหรอ
ตาน่ารักอ่ะ
เป็นกระเป๋าด้วยเนี่ย
ตากิ้งได้ด้วย
ตาน่าแกะหมีเนยของนักพิมพ์มาแกะเลย แกะตรงนี้หน่อย
โอ้โหไปแกะสะขาดเลย
ยังไม่รู้ทางแกะ อึ๊บ
เป็นอะไรนะ
อย่าเพิ่งเห็นนะอย่าเพิ่งเห็นนะ
เราจะได้ตัวไหนนะ
ถ้ามีการ์ดเหรอ
มีการหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ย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 
เฮ้ยน่ารักนะ
ได้อะไรเนาะ
ตัวอะไร
ฉีกไหนวะ
โอ้ยเอาโอ้ยเอาเอาตัว
เออเอาเอา
ตัวอะไร
ไหนอะ
ได้ด้วยได้อะไรโอ้ยหลับตาด้วย
ตัวอะไร
หลับตาด้วย
อะไร
หนึ่งสอง
ตัวไหนอะ
มันคือตัวไหนล่ะ
หันมาให้ดูหน่อยสิ
เอ้ยอันนี้
อ๋อ
น่ารัก
ตัวกินไอติม
อ๋
อุ้ยน่ารักนะ
อ
น่าอยากได้ตัวที่มันอาบน้ำ
อุ้ยน่ารัก
แล้วตัวสุดท้ายค่ะ
เฮ้ย
หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ
หนู
โอ้โห โอ้โห หลายตัวเลย
ว่าน่ารักดีนะนะ
มันทำได้ไหม อุ้ย
ทำอะไร